เมื่อเราพูดถึงจักรวาล หลายคนอาจนึกถึงดวงดาวที่อยู่ไกลโพ้น แสงสว่างที่ทอประกายอยู่เต็มท้องฟ้ายามค่ำคืน หรือพลังงานลึกลับที่อบอุ้มทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนี้ไว้ด้วยกัน แต่ในความจริงแล้ว จักรวาลไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราเลย จักรวาลอยู่ในลมหายใจ อยู่ในความคิด อยู่ในความรู้สึก และอยู่ในพลังงานที่เราส่งออกไปในทุกๆขณะ พลังงานจักรวาลคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ มันคือพลังงานที่เชื่อมโยงทุกชีวิต ทุกความฝัน ทุกความปรารถนา และทุกความสำเร็จเข้าหากัน เหมือนสายใยบางๆที่มองไม่เห็นด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง เมื่อคุณเข้าใจและเข้าถึงพลังนี้ คุณจะรู้ว่าแท้จริงแล้ว ชีวิตคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทุกลมหายใจ การเรียกทรัพย์ หรือการดึงดูดความร่ำรวยจากจักรวาล ไม่ใช่เพียงเรื่องของโชคลาภที่ลอยมาหาแบบบังเอิญ แต่คือศิลปะแห่งการสั่นพ้อง เพราะจักรวาลตอบสนองต่อพลังงานที่คุณแผ่ออกไป หากคุณแผ่ความคิดที่เต็มไปด้วยความขาดแคลน ความกังวล และความกลัว จักรวาลก็จะส่งคลื่นพลังงานแบบเดียวกันกลับคืนมา แต่ถ้าคุณเลือกที่จะสั่นพ้องด้วยพลังของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นใจ และความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าความร่ำรวยนั้นมีอยู่รอบตัวคุณเสมอ คุณจะเริ่มเห็นประตูแห่งโอกาสเปิดกว้างออกมา ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกคำที่คุณพูด และทุกการกระทำที่คุณเลือก ล้วนคือการสื่อสารกับจักรวาล ลองนึกภาพว่าจักรวาลคือกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนสิ่งที่คุณแสดงออกกลับคืนมา หากคุณบอกกับกระจกนั้นว่า ฉันจน ฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จ คุณก็จะเห็นภาพสะท้อนแบบเดียวกันกลับคืนมาแต่ถ้าคุณเปลี่ยนถ้อยคำ เปลี่ยนความเชื่อ และส่งพลังว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เงินทองกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตฉัน คุณก็จะเริ่มเห็นสิ่งนั้นสะท้อนกลับมาจากจักรวาล ความร่ำรวยไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขในบัญชีธนาคาร แต่มันคือสภาวะของจิตใจที่สั่นพ้องกับความอุดมสมบูรณ์ เมื่อจิตใจคุณเปิดกว้าง และคุณมั่นใจว่าโลกนี้เต็มไปด้วยทรัพยากร เต็มไปด้วยโอกาส เต็มไปด้วยความดีงามที่รอคอยให้คุณเข้ามารับ คุณก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาตัวเอง เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดโลหะ เพราะฉะนั้น การใช้พลังงานจักรวาลเรียกทรัพย์ ไม่ใช่การนั่งรอคอยปาฏิหาริย์ แต่คือการสร้างพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณต้องเชื่อก่อน รู้สึกก่อน แล้วการกระทำของคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างเป็นธรรมชาติ และสิ่งนั้นจะพาคุณเข้าใกล้ความร่ำรวยที่คุณฝันถึง ลองจินตนาการดูว่าทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมาคุณกำลังได้โอกาสใหม่ในการสร้างพลังงานที่สอดคล้องกับจักรวาล จักรวาลไม่ได้ถามคุณว่าเมื่อวานคุณล้มเหลวอย่างไร หรือคุณเคยขาดแคลนแค่ไหน แต่จักรวาลจะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเลือกจะส่งออกไปในวันนี้ หากคุณเลือกส่งความเชื่อมั่น ความศรัทธา และความสำนึกในความอุดมสมบูรณ์ วันนั้นก็จะเป็นวันที่โอกาสและทรัพย์สินไหลเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ พลังงานจักรวาลเหมือนสายลม มันอ่อนโยนแต่มหาศาล มันมองไม่เห็นด้วยตา แต่คุณสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก เมื่อคุณปรับจิตใจให้เป็นเหมือนใบเรือที่กางออก ลมแห่งจักรวาลก็จะพาคุณแล่นไปสู่ฝั่งแห่งความสำเร็จ แต่หากคุณปิดจิตใจ หดตัวเองอยู่ในความกลัว คุณก็จะไม่เคยได้รู้ว่าลมนั้นพร้อมพาคุณไปไกลเพียงใด ทรัพย์สมบัติ ความมั่งคั่ง และความรุ่งเรือง เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ในดินแห่งจักรวาล หากคุณเชื่อและรดน้ำด้วยความศรัทธา หากคุณส่องแสงแดดให้มันด้วยความคิดเชิงบวก เมล็ดพันธุ์นั้นจะผลิใบ แตกกิ่ง และเติบโตจนกลายเป็นต้นไม้แห่งความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณ แต่หากคุณเอาแต่บอกว่ามันจะไม่งอก เอาแต่จ้องดินด้วยความสงสัย เมล็ดพันธุ์นั้นก็จะยังคงนอนนิ่ง ไม่เผยตัวออกมาเลย จักรวาลมีความอุดมสมบูรณ์ไม่มีสิ้นสุด มันไม่เคยบอกว่าคนคนหนึ่งจะต้องขาดเพื่อให้อีกคนหนึ่งได้ ตรงกันข้าม มันพร้อมมอบความมั่งคั่งให้กับทุกผู้ทุกคนที่เปิดใจยอมรับ เพราะความร่ำรวยคือพลังงาน และพลังงานนั้นไม่มีวันหมดสิ้น เหมือนแสงดาวที่ทอประกายอยู่ทุกคืน แม้คุณจะมองไม่เห็นทั้งหมด แต่มันก็ยังคงส่องสว่างอยู่เสมอ ความลับสำคัญคือ คุณต้องเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ความสุข หรือโอกาสใหม่ๆ อย่าปล่อยให้ความคิดเก่าๆที่บอกว่าคุณไม่คู่ควร มาปิดกั้นพลังแห่งจักรวาลที่พร้อมหลั่งไหลมาหาคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณคิดบวก ทุกครั้งที่คุณรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มี คุณกำลังเปิดประตูอีกบานให้จักรวาลส่งทรัพย์สมบัติและความมั่งคั่งเข้ามา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ คุณต้องรู้จักตั้งเจตนา เพราะเจตนาคือการสื่อสารโดยตรงกับจักรวาล ทุกความตั้งใจที่ออกมาจากใจที่ชัดเจน มีพลังเหมือนลูกศรที่พุ่งออกไปสู่ท้องฟ้า และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา หากคุณตั้งเจตนาว่า วันนี้ฉันจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทอง โอกาส และความมั่งคั่ง พลังงานนั้นจะถูกส่งออกไปในทันที และคุณจะเริ่มเห็นสัญญาณเล็กๆจากจักรวาลที่กำลังตอบกลับ การใช้คำยืนยัน หรือ affirmation ก็เป็นอีกวิธีที่ทรงพลัง เพราะคำพูดคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน เมื่อคุณพูดซ้ำๆด้วยศรัทธา พลังงานนั้นจะซึมลึกลงไปในจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกของคุณจะทำงานประสานกับจักรวาล ยกตัวอย่างเช่น หากคุณบอกตัวเองทุกเช้าและทุกคืนว่า ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เงินทองไหลเข้ามาหาฉันเสมอ คุณกำลังเปลี่ยนความถี่พลังงานในตัวเองให้ตรงกับความมั่งคั่ง อีกหนึ่งวิธีที่สำคัญคือ ความรู้สึกขอบคุณ เพราะความรู้สึกนี้เป็นพลังงานที่สูงและบริสุทธิ์ที่สุดอย่างหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้าน อาหาร ครอบครัว หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆอย่างรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า จักรวาลจะเห็นว่าคุณชื่นชมในสิ่งที่มันมอบให้ และมันก็จะมอบสิ่งดีๆมาให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนแม่น้ำที่ไหลบ่า ไม่หยุดนิ่ง การทำสมาธิและการหลอมรวมจิตใจกับพลังจักรวาลก็สำคัญ เมื่อคุณนั่งเงียบๆหลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกอย่างผ่อนคลาย แล้วนึกภาพว่ามีพลังงานสีทองอ่อนโยนกำลังไหลเข้ามาที่ตัวคุณ จากท้องฟ้า จากดวงดาว และจากจักรวาลอันกว้างใหญ่ คุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนใหม่ในตัวเอง ความสงบและความมั่นคงจะเกิดขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นที่คุณสอดคล้องกับคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่ง และสิ่งสุดท้ายที่หลายคนมักมองข้าม คือการลงมือทำด้วยพลังบวก เพราะจักรวาลไม่ได้มอบความร่ำรวยให้กับคนที่นั่งรอเฉยๆ แต่จักรวาลจะเปิดโอกาส จะส่งสัญญาณ และจะดึงดูดผู้คนหรือสถานการณ์เข้ามา เพื่อให้คุณได้ก้าวไปคว้า ดังนั้นเมื่อใจคุณสอดคล้องกับความมั่งคั่ง และคุณลงมือทำด้วยความมั่นใจ สิ่งที่คุณฝันถึงก็จะเริ่มปรากฏขึ้นจริงทีละน้อย ลองนึกถึงชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตเต็มไปด้วยความล้มเหลว เขาพยายามทำงานหนัก พยายามเก็บเงิน แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เงินก็ไม่เคยพอ โอกาสก็ไม่เคยเข้ามา เพราะในใจของเขาเต็มไปด้วยความคิดว่า ฉันไม่คู่ควร ฉันจน และโลกนี้ไม่เคยยุติธรรม ทุกความคิดลบเหล่านี้ คือกำแพงที่เขาสร้างขึ้นเอง ปิดกั้นไม่ให้พลังแห่งจักรวาลหลั่งไหลเข้ามา แต่แล้ววันหนึ่ง เขาได้เรียนรู้ความจริงบางอย่าง ว่าจักรวาลไม่เคยปฏิเสธใคร จักรวาลเพียงแต่สะท้อนสิ่งที่เราส่งออกไป เขาจึงเริ่มต้นใหม่ เขาหยุดบ่น หยุดโทษโชคชะตา และเริ่มตื่นขึ้นมาในทุกเช้าด้วยประโยคง่ายๆที่เขาพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง เงินทองและโอกาสกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉัน เขาเริ่มเปลี่ยนท่าทีในชีวิตประจำวัน เมื่อก่อนเขามักทำงานด้วยความกดดัน แต่ตอนนี้เขาทำด้วยความสุข เมื่อก่อนเขามองโลกด้วยความกลัว แต่ตอนนี้เขามองด้วยความศรัทธา และแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ลูกค้าคนแรกที่ยกเลิกไปนานแล้วกลับมาติดต่อใหม่ เพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานชวนเขาไปร่วมลงทุน และเงินที่เขาคิดว่าหายไปกลับเข้ามาอย่างไม่คาดคิด นี่คือพลังงานจักรวาลที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของพลังภายใน จักรวาลเหมือนกระจกบานใหญ่ หากคุณยิ้ม คุณก็จะเห็นภาพสะท้อนที่ยิ้มกลับมา หากคุณส่งพลังงานแห่งความศรัทธา ความมั่นใจ และความอุดมสมบูรณ์ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาในรูปแบบของเงินทอง โอกาส และความร่ำรวย ไม่ใช่เพราะคุณโชคดี แต่เพราะคุณได้สั่นพ้องกับพลังงานแห่งความมั่งคั่งแล้ว และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ถามอีกเลยว่าทำไมฉันถึงไม่มี แต่คุณจะถามว่า วันนี้ฉันจะสั่นพ้องกับความอุดมสมบูรณ์อย่างไร คุณจะเริ่มมองทุกโอกาสเล็กๆรอบตัวว่าเป็นของขวัญจากจักรวาล คุณจะเริ่มเห็นความงามในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และคุณจะดึงดูดสิ่งที่ใหญ่กว่าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าพลังงานจักรวาลคือพลังแห่งการสร้างสรรค์ มันคือกระจกที่สะท้อนสิ่งที่เราส่งออกไป ชีวิตของเราจึงอยู่ในมือของเราเอง ไม่ใช่อยู่ในโชคชะตา ไม่ใช่อยู่ในความบังเอิญ แต่ขึ้นอยู่กับพลังงานที่เราปล่อยออกไปในทุกขณะ หากคุณอยากดึงดูดความร่ำรวย อยากเรียกทรัพย์เข้าสู่ชีวิต จงเริ่มจากจิตใจของคุณก่อน จงเริ่มจากความคิดที่เปี่ยมด้วยความอุดมสมบูรณ์ จงใช้ถ้อยคำที่สร้างพลัง จงรู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่คุณมี และจงลงมือทำด้วยความศรัทธา เมื่อความคิด ความรู้สึก และการกระทำของคุณสอดคล้องกัน จักรวาลจะไม่ลังเลที่จะตอบสนอง จำไว้นะ ความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม มันไม่ได้อยู่แค่ในธนาคารหรืออยู่กับคนอื่น แต่มันอยู่ในตัวคุณ อยู่ในพลังที่คุณปลดปล่อยออกมา คุณคือแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดทุกสิ่งที่คุณปรารถนา และจักรวาลก็พร้อมเสมอที่จะมอบสิ่งเหล่านั้นให้ วันนี้ขอเพียงคุณเลือกที่จะสั่นพ้องกับความอุดมสมบูรณ์ เลือกที่จะเชื่อในพลังงานแห่งจักรวาล และเลือกที่จะบอกตัวเองว่าฉันคู่ควรกับความร่ำรวย คุณก็จะพบว่าทุกก้าวเดินของคุณ ทุกโอกาสที่เข้ามา และทุกลมหายใจ จะนำพาคุณเข้าใกล้ชีวิตที่มั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์มากขึ้น และนี่แหละคือพลังงานจักรวาลที่จะเรียกทรัพย์ ดึงดูดความร่ำรวย และเปิดเส้นทางแห่งความสำเร็จให้กับคุณ ผู้ที่เลือกจะเชื่อ และผู้ที่เลือกจะเปิดหัวใจรับมัน